สวัสดีครับ ผม Santipong Nasui เจ้าของ snasui.com นะครับ วันนี้จะมานำเสนอ Excel Tools ซึ่งจะกล่าวถึงกลุ่มเมนูแรกนะครับ ที่ชื่อว่า Close and Save เดี๋ยวเรามาดูกันทีละเมนูนะครับ ก่อนอื่นใดสังเกตว่าเมื่อยังไม่เปิดไฟล์ Excel Tools เนี่ยจะไม่สามารถคลิกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟล์แรกขึ้นมาก่อนเลยนะครับ เข้าไปที่ตำแหน่งไฟล์ของเราใน Windows Explorer นะครับ ก็คืออาจจะเป็นไฟล์ใดๆก็ตามนะครับ ที่เราต้องการจะเปิดขึ้นมาใช้งาน ยกตัวอย่างนะครับ ผมเปิดไฟล์ขึ้นมา 1 ไฟล์ แล้วก็มาพบว่าไฟล์นั้นไม่ได้ใช้งานแล้ว อันนี้กำลังเปิดไฟล์อยู่นะครับ พอเปิดขึ้นมาปั๊บเนี่ย ไฟล์นี้นามสกุลเป็น CSV ด้วย ซึ่งไฟล์นี้ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องการจะปิดและ delete ทิ้งไปด้วยนะครับ ไฟล์นี้ต้องการจะปิดและก็ delete ทิ้งไปด้วย เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับ แทนที่เราจะมีการ close แล้วก็ตามไปลบในโฟลเดอร์ เราใช้ปุ่ม close and delete ไปเลยนะครับ มันก็จะถามว่า close and delete this workbook ใช่หรือไม่ตอบ yes ไป ไฟล์นี้จะถูกปิดไป ทีนี้เราไปดูว่ามันลบจริงหรือไม่นะครับ ก็จะเปิด Windows Explorer ขึ้นมาดู ตอนนี้ถูกลบทิ้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเมนูแรกนะครับ ก็คือ close and delete ก็คือเปิดไฟล์ขึ้นมาและพบว่าไฟล์นั้นไม่ได้ใช้งานสามารถที่จะปิดและก็ลบทิ้งไปในตัวพร้อมกันไปในคราวเดียวนะครับ ทีนี้มาดูตัวอื่นกันบ้างนะครับ ตอนนี้เมนูที่2นะครับก็คือ Save all files เราไปเปิดไฟล์ขึ้นมาก่อนนะครับ เปิดขึ้นมาทุกไฟล์เพื่อที่จะทำงานนะครับ ไฟล์ที่เราจะเปิดขึ้นมาก็อยู่ในโฟลเดอร์งานของเรานะครับ เปิดขึ้นมาพร้อมกันทีเดียวแล้วก็ทำงานไป เมื่อทำงานเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมีการ save แต่วิธีการ save ของเรานะครับ ไม่ใช่ save ไปทีละไฟล์ เรา save พร้อมกันทีเดียวทุกไฟล์เลยนะครับ ตอนนี้ผมมาที่โฟลเดอร์งานของผมนะครับ แล้วผมก็เลือกทั้ง 3 ไฟล์ แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมาพร้อมกันเลยนะครับ เปิดขึ้นมาพร้อมกันเลย เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็จะทำงานกับไฟล์ทั้ง 3 ไฟล์นี้ เมื่อทำงานเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะ save มันทีเดียวทุกไฟล์ แทนที่จะคลิกไปทีละไฟล์แล้ว save คลิกไปทีละไฟล์ก็เลย save เนี่ย ผมก็จะ save ทีเดียวพร้อมกันทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้มาดูกันก่อนนะครับว่าไฟล์นี้ผมก็จะมีการเชื่อมโยงถึงกันอยู่นะครับ เช่นไฟล์ที่เป็นทดสอบเนี่ยก็เชื่อมมาจาก 2 ไฟล์แรกนะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ไฟล์ book 2 ก่อน แล้วก็ไปเปลี่ยนค่าใน A1 ที่มันลิงก์มายังเซลล์นี้นะครับ เมื่อเปลี่ยนค่าเสร็จแล้วค่อย save all file เราไปกันที่เซลล์ไปกันที่ไฟล์ book 2 ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเปลี่ยนเป็น hello สันติพงศ์นะครับ กลับไปที่ไฟล์ทดสอบของเรานะครับ ก็จะพบว่าตอนนี้มันก็จะเปลี่ยนไปตามค่าต้นทางแล้ว เมื่อเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือทำงานครบถ้วนแล้วเราก็จะ save ทุกไฟล์นะครับ ไปที่ Excel Tools เสร็จแล้วก็ Save all files save เสร็จมันก็จะบอกว่าตอนนี้มัน save ให้ทุกไฟล์แล้วนะครับ ก็คลิกโอเคไปนะครับ จากนั้นนะครับ มาดูอีกเมนูหนึ่ง เมนูนี้เป็นการ close all files นะครับ เมื่อกี้เป็นการ save นะ save ทุกไฟล์ อันนี้เป็นการ close ทุกไฟล์ close ทุกไฟล์ก็จริง แต่มันก็จะเหลือไฟล์ที่เรากำลังเห็นอยู่เนี่ยนะครับ ไม่ได้ close ไปทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ตอนนี้เช็คอีกทีหนึ่งว่าเรามีอยู่ 3 ไฟล์ ถ้าเราคลิกเมนู close all files มันก็จะปิดไปทั้งหมดยกเว้นไฟล์นี้ คลิกเลยนะครับ close all file มันก็จะถามว่า close ทั้งหมดใช่หรือไม่ตอบ yes ไป มันจะถามอีกทีหนึ่งว่าให้ save ทั้งหมดใช่หรือไม่ ถ้าตอบ yes คือ save ถ้าตอบ no คือไม่นะครับ เมื่อกี้ผม save ไปแล้ว ตอนนี้ผมไม่ save แล้ว ผมก็คลิก no ไป มันก็จะปิดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดปิดไปทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้ปิดเสร็จแล้วนะครับ เราก็คลิกโอเคไปหมอจะบอกว่าไฟล์ที่เหลืออยู่เนี่ยก็คือไฟล์นี้แหละ ไฟล์ที่เรามองเห็นนะครับ เช็คได้นะครับว่าใช่หรือไม่ไปที่เมนู View แล้วก็ไปที่ Switch Windows เหลือไฟล์นี้ไฟล์เดียวจริงๆนะครับ ทีนี้ก็จะเหลืออีกเมนูหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Save as Delete หมายถึงว่าเราต้องการจะ save ไปเป็นไฟล์อีกไฟล์หนึ่ง แล้วก็ลบไฟล์ปัจจุบันนั้นทิ้ง ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับ มาดูประเด็นที่เราจะทำงานลักษณะนี้กันนะครับ ก็คือว่าเรามีการดาวน์โหลดไฟล์มาซ้ำ เมื่อโหลดมาซ้ำครั้งแรกเนี่ยนะครับ มันก็จะมีวงเล็บ 1 ตามหลัง เมื่อโหลดมาซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็จะมีวงเล็บ 2 ตามหลัง ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตามข้อมูลในโฟลเดอร์นี้ มันก็จะมีไฟล์อยู่ 2 ไฟล์นะครับ ไฟล์แรกดาวน์โหลดลงมาแล้วนะครับ เป็นชื่อที่ไม่มีวงเล็บตามหลัง ครั้งที่ 2 ดาวน์โหลดลงมาอีก ก็จะเป็นไฟล์ที่มีวงเล็บ 1 ตามหลัง ทีนี้บังเอิญว่าเรานำไฟล์นี้ไปทำงาน ก็คือทำงานกับไฟล์นี้ไปแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อทำงานไปแล้วเนี่ย ต้องการจะ save กลับไปเป็นไฟล์ที่ไม่มีวงเล็บ 1 ตามหลังนะครับ ถ้าการทำโดยปกติก็คือการ save as save as ไปปั๊บเนี่ย มันก็ได้ไฟล์ที่ไม่มีวงเล็บ 1 ตามหลัง แต่ว่าไฟล์ที่เป็นวงเล็บ 1 ตามหลังก็จะยังคงอยู่ในเครื่องของเรา ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะเมื่อ save as ไปเป็นไฟล์ใดๆแล้วไฟล์นี้ถูกลบทิ้งไปด้วย ก็ใช้ Excel Tools ช่วยได้นะครับ นั่นคือเมนู Save as Delete เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะ save ไฟล์นี้ครับเป็นไฟล์ที่ไม่มีวงเล็บตามหลัง แล้วโปรแกรมจะลบไฟล์ที่มีวงเล็บหนึ่งตามหลังนี้ด้วยนะครับ เป็นการ clean ไปในตัวนะครับ Save as Delete นะครับ ไปเลือกไฟล์มานะครับ ก็คือไฟล์นี้นะ เสร็จแล้ว save ไป เดี๋ยวสังเกตว่าไฟล์นี้จะต้องหายไปนะครับ save ปุ๊บ ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกลับไปดูในโฟลเดอร์ ไฟล์นั้นหายไปแล้ว เหลือแค่ไฟล์เดียว อันเนี้ยก็จะเป็นประโยชน์ในแง่ที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องมานั่งลบไฟล์ที่มันเป็นส่วนเกินนะครับ ดาวน์โหลดมาซ้ำแล้วบังเอิญว่าเราไปทำงานกับไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาครั้งหลังเนี่ยนะครับ แต่ปรากฏว่าจริงๆ เราจำเป็นจะต้องใช้ไฟล์ในชื่อเดิม ก็สามารถจะ save as ไฟล์นั้นไปเป็นไฟล์ในชื่อเดิมได้ โดยใช้ Excel Tools เข้ามาช่วยนะครับ เมื่อ Save As ไปแล้วเนี่ย ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดเข้ามาทีหลังเนี่ยมันก็จะหายไปจากเครื่องด้วยนะครับ ก็จะเหลือแค่ไฟล์เดียวเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็นำเสนอกลุ่มเมนู Close and Save แค่นี้ก่อนนะครับ ครั้งถัดไปก็จะเป็นกลุ่มเมนูที่เหลือนะครับ สวัสดีครับ